คอกสขึ้นเครื่องเล่น DVD AJ นะครับ ดูแผ่นแรกนะแผ่นรอยเยอะนั่นก็คือแผ่นรอยเยอะพอสมควร แผ่นนั่นคือ DVD เจี๊ยบเจริญพรอัลบั้มกรกัดใต้ครับ เดี๋ยวว่า กำลังอ่านอยู่กำลังอ่านนะครับ ดูได้ ดูไม่ได้ไม่ได้ดู ได้แล้วครับ ซึ่งปิดลิขสิทธิ์ของ YouTube ของอาสยามปิดลิขสิทธิ์สามารถเหมือนแท้ นะครับต่อไปเป็น DCD คาราโอเกะตะวันแห่งสยามนะครับ มาดูได้นะครับ ซึ่งปิดลิขสิทธิ์ ไอ BBC ไอปิดเสียงสามารถเหนือแค่ติดลิขสิทธิ์ นะครับ ขณะคืน นะครับ อภัยะอภัยะ เพลงไหนแพ็กเกจ ฟังได้อยู่นะครับ BBC ช้า เวลา ซึ่ง ปิดลิขสิทธิ์นี้สามารถปิดลิขสิทธิ์ของ YouTube ที่สามารถเหลือแค่ของ YouTube ของอาสยามมิวสิกนะครับ ก็สามารถเหลือแค่ครับ C Video VC คาราโอเกะแบบไปเป็น VCD Red Racing สั่งไป Red Racing สั่งได้ ขอให้ปิดลิขสิทธิ์นะครับ ไม่มีแล้ว แผ่นอื่น ดูว่าแผ่นอื่นนะครับ ต่อไปเป็นวีซีเรื่องแข่งล่าหัดเอลอาชนครับ ดู ติดลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่ง ปิดลิขสิทธิ์ของ Universal Picture ที่สามารถเหลือแค่นะครับ YouTube นะไปอัลบั้มเดิมนะครับ โอเค อัลบั้มเดิมนะครับ สักครู่นะครับ นี่ ต่อไปเป็น DVD คุณนายโฮครับ แผ่นนะครับ แบทแมนนะครับซูเปอร์แมนกับซูเปอร์แมนทุกที่ทางครับ ขอให้มานางอ่านมาแล้ว DVD นี่ โอ้ ดูแล้ว ซึ่งจะปิดลิขสิทธิ์ของ Mother Brother Teacher นะครับไม่สามารถเหลือแค่ครับ VCD ครับออกไปแผงก๊อกเรื่อง VIP Laser 2 ครับ มาแล้ว แผ่นดูได้ แมตช์นี้นะครับ นะครับ ซึ่ง ปิดลิขสิทธิ์นี้ของช่องวัน31นะครับในสกีนะครับสามารถเหลือแค่ปิดลิขสิทธิ์ YouTube สามารถเหลือแค่ นะครับ VIP รักส่งชู ดูได้แน่นอนนะครับ มันก็ดูได้ปกตินะครับ รักส่งชูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ